กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับ มาพบกันยามเย็นครับผมวันนี้เอาพระสวยๆนะครับมาจัดโปรโมชั่นอีกเช่นเคยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ EP นี้ราคาเดิมครับ888 บาททุกองค์รวดเดียวนะครับ888 บาททุกองค์รวดเดียวนะครับมี เบญชุดเบญจะมีเหรียญเกจิคณาจารย์แล้วก็มีพระกรุนะครับ มาเริ่มกันองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับวัดตากล้องนะครับหลังหนุมานนะครับหลังหนุมานนะครับเหรียญสภาพใช้หน่อยนะครับแต่ว่าพุทธคุณยังอยู่นะครับพระสวยครับพระโดยรวมถือว่าสวยนะครับองค์ที่2นะครับเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมต่อไปองค์ที่3นะครับจะเป็นเหรียญป่าตาลนะครับเหรียญสภาพใช้เลยนะครับหลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับวัดป่าชำงามนะป่าชำงามนะครับตาเชิงเชานะครับผม รายการต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับหน้าหนุ่มนะครับพระผงสุพรรณจะมี2องค์นะครับมี2องค์นะครับอันนี้องค์แรกนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2พระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับเนื้อดินละเอียดสวยนะครับมีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตาสวยงามเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้องค์นี้ลงรักปิดทองนะครับองค์รักปิดทองเก่าๆนะครับสวยงามนะครับรักทองร่อนนะครับรักทองร่อนเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับราคาเดียวครับผมราคาเดียวนะครับ888 บาททุกองค์นะครับ 888 บาททุกองค์นะครับต่อไปอีกองค์หนึ่งครับผมปิดทองเช่นกันนะครับปิดทองเก่านะครับเป็นพระวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้านะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผม ยังไงก็ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพระสวยพระเหมาตามบ้านนะครับผมรายการต่อไปนะครับจะเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมกุใหม่นะครับบางขุนพรหมกุใหม่พิมพ์อกคุดครับมาพิมพ์อกคุดนะครับเนื้อแห้งเก่านะครับเนื้อแห้งเก่าสวยงามครับผมรายการต่อไปนะครับจะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับเนื้อออกโทนน้ำตาลเข้มๆนะครับดำๆหน่อยนะครับดำๆหน่อยนะครับ รอยปีรอยแยกพระสวยงามนะครับพระชุดนี้ก็จะเป็นพระที่แก่มวลสารนะครับแก่มวลสาร เนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อตุ๊บตับนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อแก่มวลสารเช่นกันนะครับพระสวยตามรูปนะครับพระสวยตามรูปนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับราคา888 บาททุกองค์นะครับหลายองค์ก็ลดหย่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าองค์2องค์ก็ราคาเดียวเลยนะครับ888 บาทนะครับบางทีพูดไวไม่ทันยังไงก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับถ่ายรูปศัตรูมาเพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ พระสวยตามรูปนะครับพระสวยตามรูปนะครับองค์นี้ก็เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับมวลสารแก่มวลสาร เม็ดใหญ่ๆนะครับเม็ดใหญ่ๆนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้ลงรักลงชาติเก่านะครับลงรักลงชาติเก่านะครับจะเป็นพระ แก่น้ำมันนะครับก็เรียกแก่น้ำมันพวกแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเดิมทีเขาเจ้าของเดิมเขาเอาใส่กรอบไป ปิดฝาผนังไว้นะครับติดฝาผนังไว้นะครับด้านหลังก็อาจจะมีพวกไอเขาเรียกอะไรสติกเกอร์นะครับ เทปนะครับผ้าเทปนะครับ ดูสวยคลาสสิกนะครับดูสวยคลาสสิกนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระยอดขุนพลกู่วัดไก่ลพบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อสนิมแดงนะครับเป็นเนื้อสนิมแดงนะครับราคาเดียวเลยนะครับราคารวดเดียวนะครับ888 บาททุกองค์นะครับรายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับเนื้อขึ้นพายเงินปกคลุมทั่วองค์นะครับพายเงินคลุมทั่วองค์เลยนะครับสวยนะครับสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับใต้ฐานก็จะเป็นแบบเขาเรียกก้นแมงสาบหล่อยุบลงไปแบบนี้นะฮะมีแทงรอยตะไบเก็บรายละเอียดเก่าๆสวยงามคลาสสิกครับรายการต่อไปเป็นพระร่วงนะครับพระร่วงสนิมแดงนะครับพระร่วงชุดนี้ก็เป็นสนิมแดงสภาพใช้หน่อยนะครับสภาพใช้หน่อยนะครับ อาจจะมีหลังลายมาหลังรางปืนกับหลังเขาเรียกอะไรลายผ้านะครับ บางองค์ก็จะเห็นหน้าตา ชัดเจนนะครับบางองค์ก็จะเห็นหน้าตาชัดเจนนะครับก็ลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ0979566370นะครับซื้อพระก็แถมรูปสตูด้วยนะครับ ไม่ต้องไปถ่ายใหม่นะครับก็ถ่ายรูปสตูให้พี่ๆได้รับชมกันชัดเจนสุดๆเลยนะครับราคาเดียวครับผมราคาเดียวนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับอันนี้ก็จะสวยหน่อยนะครับองค์นี้พระร่วงหลังรางปืนนะครับสุโขทัยนะครับรู้สึกจะมี 5-6 องค์นะครับสำหรับพระร่วงนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพระบางทีก็ได้มาขายไปนะครับมาไวไปไวนะครับมาไวไปไวนะครับต้องเอาคนที่พร้อมโอนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำเก็บเงินปลายทางไว้นะครับต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับมาจะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อออกใสๆนะครับก็เรียก แก่ปูนนะครับแก่ปูนแก่น้ำมันนะครับเนื้อสวยนะครับรอยปริรอยแยกต่างๆดูธรรมชาตินะครับรอยปริรอยแยกต่างๆก็ดูธรรมชาติต่อไปจะเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมกู่เก่านะครับบางขุนพรหมกู่เก่าพิมพ์ฐานคู่นะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ บางองค์ก็จะมีรูปข้างนะครับบางองค์ก็ไม่ได้ถ่ายมานะครับด้านข้างนะครับก็ ลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้นะครับต่อไปเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับจะเห็นเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับตรงซอกแขนนะครับเนื้อออกแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆเนื้อเก่าเนื้อมันนะครับสมเด็จนะครับสมเด็จของผมก็ เป็นชุดเก่าเก็บนะครับชุดเก่าเก็บบางองค์เคยเปิด 2,000 3,000 นะครับวันนี้ก็เอามาจัดโปรโมชั่นนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมกู่เก่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับผมองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อมวลสารแก่มวลสารนะครับขาวนวลนะครับพระบางองค์ก็อยู่ในกระป๋องนะครับอาจจะขึ้นคราบปวกคราบปวกนะครับมา แกะออกมาจากกระป๋องเก่าๆนะครับลองพิจารณาดูได้ตามรูปภาพเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์แคปหน้าจอมานะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สังฆตินะครับบางขุนพรหมกูเก่านะครับพิมพ์สังฆตินะครับพระสวยเนื้อแกร่งนะครับ พระสมเด็จชุดนี้เนื้อจะออกแกร่งๆนะครับจะมีบางขุนพรหมกูเก่าไปเยอะนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับก็พิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับบางทีอาจจะไปไวหน่อยนะครับมารูปอาจจะเลื่อนไปไวนะครับแคปหน้าจอไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับราคาเดียวนะครับราคาเดียวโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ888 บาททุกองค์นะครับ เอา5องค์ขึ้นไปถึงจะลดได้นะครับ5องค์ขึ้นไปถึงจะลดได้นะครับถ้าองค์2องค์ก็ราคาเดียวนะครับ888 บาทนะครับยังไงก็ พิจารณาดูได้เลยนะครับพระสวยๆครับพระสวยๆนะครับถ่ายรูปศัตรูชัดเจนนะครับพระส่งตามรูปนะครับส่งตามรูปนะครับก็ขายมาหลายปีนะครับ FC เก่าๆก็จะรู้นะครับบางทีอาจจะล่าช้าไปบ้างถ้าไม่ติดงานนะครับมาถ้าติดงานก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพระสวยนะครับพระสวยนะครับก็พิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับก็มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับก็มีพระ มาให้พี่ๆได้รับชมกันทุกวันนะครับ บางวันก็ อาจจะเป็นพระเกจิบ้างเป็นพระกุบ้างนะครับส่วนมากก็ จะได้มาก็จะเป็นเกจิพระกุพระเบญจนะครับมาประมาณนี้นะครับก็ของผมนะครับช่องของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับพระกุพระเกจินะครับพระเบญจภาคีนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับราคาเดียวนะครับราคาเดียวนะครับบางทีอาจจะพูดไวไปไวนะครับพูดไวไปไวก็บางคนอาจจะไม่ทันเนาะไม่ทันก็โทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับผม นะครับผม 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ถ้าเกิดโทรมายังไม่ทันได้รับสายก็ทิ้งเป็นข้อความไลน์ไว้นะครับก็ตอบกลับทุกท่านนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไม่ถือไม่เป็นไรนะครับโทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับผม 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ชุดนี้นะครับสมเด็จสวยงามนะครับใครพอมีกำลังก็สามารถเก็บได้เลยเป็นชุดเก่าเก็บนะครับชุดเก่าเก็บเจ้าของเดิมก็เก็บไว้หลายปีนะครับบางองค์ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเคยบอก ซื้อมาเป็นหมื่นนะครับซื้อมาเป็นหมื่นนะครับก็ สมบัติผลัดกันชมนะครับสมบัติผลัดกันชมนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพระสมเด็จก็เป็นพระหลักเป็นพระยอดนิยมนะครับเป็นพระหลักเป็นพระยอดนิยมนะครับก็เล่นหากันก็ แพงนะครับเล่นหากันแพงนะครับเราจะไปเปิดตามเซียนใหญ่ไม่ได้นะครับเปิดหลักแสนหลักล้านก็ลำบากนะครับผมเพราะว่าได้มาขายไปนะครับมาไวไปไวนะครับมาไวไปไวนะครับ ต้องเอาคนที่พร้อมโอนนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับผมบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้สวยนะครับพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้สวยมากเลยนะครับ เนื้อจะแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆแกร่งๆนะครับ จะมีทั้งบางขุนพรหมมีวัดระฆังนะครับ องค์นี้ก็เป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานคู่นะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะบางทีฐานคู่ฐานแซมก็จะพิมพ์ทรงคล้ายๆกันนะครับ แยกไม่ค่อยออกนะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันทุกวันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ชุดนี้ก็มีสมเด็จหลายองค์นะครับสวยๆหลายองค์นะครับมาอย่างองค์นี้ก็กู่เก่านะครับบางขุนพรหมนะครับ เนื้อแตกลายงาเลยนะครับเนื้อแกร่งนะครับสมเด็จชุดนี้นะครับเนื้อจะออกแกร่งๆนะครับ อย่างองค์นี้ก็บางขุนพรหมกู่เก่านะครับเป็นพิมพ์ พิมพ์ฐานคู่นะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะครับพูดไวนะครับพูดไวไปบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีทำวิดีโอใช้แอปทำนะครับมันก็จะเลื่อนไปไวนะครับเลื่อนไปไวเลยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผม 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับก็มีพระมาให้รับชมรับฟังกันนะครับได้ชมได้ฟังกันทุกวันนะครับ บางทีข้อมูลอาจจะผิดพลาดหรือ ยังไงนะครับรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ต้องขออภัยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีชุดใหม่มานะครับช่วงนี้ก็จัดโปรโมชั่นไปก่อนนะครับระดมทุนนะครับระดมทุนเหมาชุดใหม่นะครับ นะครับผมขอบคุณครับ